สวัสดีครับ ผมนายสุภกร การวงสูงรหัสนักศึกษา 631502121 สำหรับวิดีโอนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบกพ.จำนวน 10 ข้อกันนะครับ โดยเนื้อหา ของข้อสอบทั้ง 10 ข้อจะเกี่ยวข้องกับ ความเร็วระยะทางและเวลาครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า ถนนสายหนึ่งนับเสาไฟสองข้างทางหรือสองข้าง ได้ทั้งหมด 120 ต้น และระหว่างระยะห่างระหว่างเสาห่างกัน 10 เมตร อยากทราบว่าถนนยาวเท่าไหร่นะครับ ครับจากโจทย์จะเห็นว่าเสาไฟสองข้างทางมีทั้งหมด 420 ต้นนะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องหาสองข้างทาง ดังนั้น เราจะนำ 420 มาหาร 2 นะครับ ซึ่งเท่ากับ 210 สาเหตุที่เราต้องนำมาหารเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้หาระยะทางนั่นเองครับ จากนั้น เราจะได้ว่า เสาไฟ ข้างถนนข้างเดียวจะมี 210 ต้นนั่นเองครับ และเขาบอกว่าระยะห่างระหว่างเสาห่างกัน 10 เมตร ดังนั้นเรานำ 210 มาคูณ 10 นะครับ ซึ่งเท่ากับ 2,100 ตอบข้อ 1 ครับ แต่ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า เขาถามหา ระยะระหว่างเสานะครับ ลองคิดภาพตามนะครับ หากเสาไฟมี 3 ต้น ระยะระหว่างเสาจะมีเพียงแค่ 2 นะครับ หรือถ้าหากเสาไฟมี 4 ต้นนะครับ จะเห็นว่ามีระยะห่างระหว่างเสาเพียงแค่ 3 ดังนั้น ข้อนี้จึงไม่ได้ตอบ 2,100 ครับ เพราะว่าเราต้อง นำ จำนวนเสาไฟมาลบ 1แล้วคูณ 10 นะครับ เพื่อหาระยะ ห่างระหว่างเสาและความยาวที่รวมกัน ดังนั้นจะได้เท่ากับ 209 คูณ 10 นะครับ เท่ากับ 2,090 ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ ว่าถนนยาว 2,090 เมตรนั่นเองครับ ตอบข้อ 4 ครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า เปิดน้ำเข้าถังรูปทรงกระบอกที่มีความสูง 10 เมตร ความกว้างของเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.4 เมตร ถ้าเปิดน้ำไหลเข้าถังวิละ 0.2 ลูกบาศก์เมตร จะใช้เวลานานเท่าไหร่น้ำจึงจะเต็มถังนะครับ สำหรับข้อนี้สิ่งที่เราต้องหาก่อนก็คือเราจะมาหา ขนาดของถังนะครับ ซึ่งสูตรการหาขนาดหรือปริมาตรของถังก็คือ พาย r กำลังสองนะครับ คูณด้วยความสูงนะครับ ซึ่งจากโจทย์เราจะทราบแล้วก็คือความสูง และพายมีค่าเท่ากับ 22 ส่วน 7 นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องมาหาก็คือ รัศมี ซึ่งในโจทย์เขาบอกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 1.4 เมตร ดังนั้นรัศมีจะเท่ากับ 1.4 ส่วน 2 นะครับ เท่ากับ 0.7 นั่นเองครับ จากนั้นเรานำ ค่าที่โจทย์กำหนดให้ทุกตัวมา แทนในสมการเพื่อหาปริมาตรของถังนะครับ จะได้เท่ากับ 22 ส่วน 7 คูณด้วย 0.7 ยกกำลังสองนะครับ และคูณด้วยความสูงก็คือ 10 เมตรนะครับ เมื่อคูณออกมาแล้วเราจะหาปริมาตรของถังได้เท่ากับ 15.4 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ดังนั้นเมื่อเราทราบปริมาตรของถังแล้ว เราจะไปหาเวลาที่ น้ำจะเต็มถังนะครับ ซึ่ง สำหรับการหาเวลาเราก็จะใช้สูตรก็คือ เวลาเท่ากับ ขนาดของถังในที่นี้เราจะให้เป็นตัวแปร x นะครับ ดังนั้นจะได้เท่ากับเวลา เท่ากับ ขนาดของถังหารด้วยอัตราเร็วที่น้ำเติมลงในถัง ซึ่งก็คือเราจะให้เป็นตัวแปร v นะครับ ดังนั้นเมื่อแทนตัวแปรไปแล้วจะได้เท่ากับ 15.4 ลูกบาศก์เมตร หารด้วย 0.2 นะครับ ซึ่งเมื่อหาค่าออกมาแล้วเราจะได้เท่ากับ 77 นะครับ หรือเท่ากับ 77 วินั่นเองนะครับ แต่ในโจทย์ไม่มีข้อไหนตอบ 77 ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ มาหาว่า 77 วินาทีเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งเมื่อหาออกมาแล้วเราจะได้เท่ากับ 1 นาที 17 วินะครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 นะครับ หรือจะบอกได้ว่าจะใช้เวลาเติมน้ำเต็มถังเท่ากับ 1 นาที 17 วินาทีนั่นเองครับ ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า ถ้านายกสามารถพิมพ์จดหมายจำนวน 50 ฉบับในเวลา 10 นาที ในขณะที่นายขสามารถพิมพ์ได้เพียง 40 ฉบับในเวลา 10 นาที ถ้านายก และนายขช่วยกันพิมพ์จดหมายเป็นจำนวน 360 ฉบับจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ สิ่งที่เขาต้องการทราบคือถ้านายกและนายขช่วยกันพิมพ์จดหมายเป็นจำนวน 360 ฉบับจะใช้เวลากี่นาทีนะครับ ซึ่งสูตรในการหาเวลาก็สูตรนี้นะครับ เวลาเท่ากับ จำนวนจดหมายทั้งหมดจะให้เป็นตัว s นะครับ ส่วนด้วยอัตราเร็วนะครับ อัตราเร็วในการพิมพ์นะครับ สิ่งที่ทราบตอนนี้มีเพียงแค่จดหมายทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็คือ s คือ 360 ฉบับ เราต้องหาอัตราเร็วของนายกและนายขก่อนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องมาทำก็คือหาอัตราเร็วของนายก ซึ่งจากโจทย์บอกว่าพิมพ์ 50 ฉบับในเวลา 10 นาที ดังนั้นจะได้เท่ากับอัตราเร็วส่วนด้วยจำนวนจดหมายทั้งหมดก็คือ 50 หารด้วยเวลานะครับ ดังนั้นจะได้เท่ากับ 5 ฉบับต่อนาทีนะครับ และอัตราเร็วของนายขนะครับ จะได้เท่ากับ 40 ส่วน 10 หรือเท่ากับ 4 ฉบับต่อนาทีนั่นเองนะครับ ดังนั้นเรานำอัตราเร็วของนายกและนายขมาบวกกันนะครับ ซึ่งก็คือตัวนี้ จะได้เท่ากับ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ฉบับต่อนาทีนะครับเมื่อเราทราบอัตราเร็วรวมแล้วเราจะนำมาแทนในสูตรตรงนี้เลยครับ เราจะนำตัวนี้มาแทนเลย จะได้เท่ากับเวลาส่วนด้วยจำนวนจดหมายทั้งหมดก็คือ 360 ส่วนด้วยอัตราเร็วก็คือ 9 ซึ่งเมื่อหามาแล้วจะได้เท่ากับ 40 นาทีนะครับ หรือจะบอกได้ว่าจะใช้เวลาพิมพ์ทั้งหมด 40 นาทีนั่นเองนะครับ ตอบข้อ 4 ครับ ขอแก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นนาทีนะครับ ไม่ใช่ฉบับต่อนาที เป็นนาทีครับ ก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้ โจทย์มีอยู่ว่า รถไฟ2ขบวนวิ่งสวนทางกันที่สถานีแห่งหนึ่ง โดยขบวนแรกวิ่งความเร็ว 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขบวนที่2วิ่งด้วยความเร็ว 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยากทราบว่ารถไฟทั้งสองขบวนนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมง จึงจะอยู่ห่างกัน 480 กิโลเมตรครับ สำหรับข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับ เราใช้สูตรการหาเวลาหรือระยะทางอัตราเร็ว เลยครับ แต่สิ่งที่จะมีปัญหาก็คือเราจะเอาความเร็วของรถไฟขบวนแรกและรถไฟขบวนที่2มาคิดรวมกันไหม หรือว่าจะคิดแยกนั่นเองครับ ครับ อันดับแรกเราก็มาดูสูตรกันเลยนะครับ สูตรการหาเวลาก็คือเวลาเท่ากับ ระยะทางส่วนด้วยอัตราเร็วนะครับ ซึ่งระยะทางในที่นี้เท่ากับ 480 นะครับ เพราะว่าเราต้องการ หาเวลาที่รถไฟทั้งสองขบวนนี้จะอยู่ห่างกันนะครับ และอัตราเร็วก็คือ 65 บวก 55 นะครับ เพราะว่าเราต้องนำอัตราเร็วของทั้งสองขบวนมาคิดรวมกันนะครับ เพราะว่าเราจะหา ว่าอยู่ห่างกัน 480 กิโลเมตรเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ ซึ่งทั้งสองขบวนก็ต่างเคลื่อนที่ไปในคนละทิศคนละทางกันดังนั้น ระยะห่างจึง เป็นระยะทางรวมนะครับ เมื่อหาออกมาแล้วเราจะได้เท่ากับ 120 นะครับ จากนั้นเรานำ 120 ไปแทนค่าในสูตรเลยครับ ก็คือแทนในอัตราเร็วตรงนี้นะครับ จะได้เท่ากับ เวลาเท่ากับระยะทางก็คือ 480 นะครับ ส่วนด้วยอัตราเร็วก็คือ 120 นะครับ เมื่อหาออกมาแล้วจะได้เท่ากับ 4 ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นจะบอกได้ว่า รถไฟทั้งสองขบวนนี้จะใช้เวลา 4 ชั่วโมงจึงจะอยู่ห่างกัน 480 กิโลเมตรนั่นเองครับ ซึ่งคำตอบก็คือข้อ 1 ครับ